สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสิริพร กุยกระโทกค่ะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ
ผมอยากจะถามว่าจุดเริ่มต้นการเป็นครูของอาจารย์เนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไร จากอดีตที่ผ่านมา
คือ รักค่ะ รัก รักวิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็ก
อาจารย์เพราะว่า
ตั้งใจเป็นครูเลยค่ะ
อืม
ครั้งแรกเลยนี่สอนปหนึ่งค่ะ แล้วก็พอ ทำผลงานทางวิชาการผ่าน เป็นครูชำนาญการพิเศษ ผอ.ก็เลยให้ขึ้นมาสอนป สี่ ค่ะ
อืม
ตอนที่ย้ายมาขึ้นมาสอนชั้นป สี่ นี่ก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเด็กป สี่ เนี่ยเขาชอบอะไร และต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปยังไงค่ะ
อืม อืมเท่าที่ดูอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์เหมือนกับดึงบทบาทสมมุติมาเนี่ยจำเป็นต้องทุกคาบไหมครับอาจารย์ที่จะให้เด็กมาเล่นเกมทำกิจกรรม
ไม่จำเป็นทุกคาบค่ะ แต่จะต้องกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์รอบตัวตัวเอง เพราะว่าในเรื่องของประสบการณ์รอบตัวตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องทิศทางซ้ายมือซ้ายมือขวาหรือว่าหมุนอะไรเงี้ยเด็กจะต้องใช้ประจำในชีวิตประจำวัน
อืม
นะคะก็เลยเอาประสบการณ์ที่นักเรียนจะต้องผ่านตรงนี้มาใช้อยู่เสมอๆค่ะ
อืม อาจารย์มองจุดอ่อนครูภาษาอังกฤษ ตอนนี้ที่ที่อาจารย์สอนมันอยู่อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
จุดอ่อนของครูภาษาอังกฤษที่ที่ไปพบมาก็คือครูส่วนใหญ่เนี่ยจะจะยึดหนังสือเรียน จะยึดหนังสือเรียนเอามาสอนเลย
อืม
เปิดหนังสือเรียนนักเรียนเรียนไปตามหนังสือเรียนเพราะกลัวจะสอนไม่จบหลักสูตร กลัวจะออกข้อสอบมาแล้วจะสอนไม่จบแล้วเด็กจะทำข้อสอบไม่ได้ แต่ในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยให้เด็กที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้โดยอัตโนมัติเนี่ยเราต้องสอนไปตามประสบการณ์เรียนรู้รอบตัวนะคะ
อืม อืม
ตัวหนังสือนี่จะเป็นเพียงแค่เครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่จะตะล่อมให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น
อืม
อย่างที่ที่ครูอ้อยสอนตอนแรกเรียนให้เรียนรู้โดยรอบก่อน
ครับ
รู้โดยรอบรู้คำศัพท์อะไรก่อนแล้วค่อยดึงไปสู่หนังสือเรียน แล้วนักเรียนจะเขาก็จะเกิดความมั่นใจเออจริงที่ซาร่าสอนมาเป็นจริงหกกลุ่มดูจากหนังสือมันเป็นสามเหลี่ยมออกมานี่เป็น
อืม อืม
เป็นเรื่องของอาหารเป็นจริง เรื่องจริงเด็กก็จะเกิดความมั่นใจยิ่งขึ้นว่าซาร่าสอนมาถูกแบบนี้ค่ะ
อืมจุดเด่นของโรงเรียนที่อาจารย์สอนอาจารย์แนะนำโรงเรียนอื่นได้ไหมครับว่ามีการบริหารหรือจัดการที่ดี
การบริหารจัดการที่โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยเนี่ยค่ะที่ดีที่ดีถูกใจครูอ้อยมากก็คือเปิดเวทีให้ครูได้มีประสบการณ์
ครับ
ได้สามารถออกไปเป็นวิทยากร เปิดเผยตัวเองว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถในตัวตนของตัวเองเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็ออกไปนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็กลับมากลับมาก็จะมาขยายผลกับเพื่อนครู รับมาแล้วเอามาใช้กับเด็กตัวเองเนี่ยผลออกเป็นอย่างไร โอ้ดีจังเลยนะเกมเป่ายิงฉุบเนี่ยเด็กโอเคเลยจากที่ไม่เคยทักทายกัน how are you I'm fine thank you เด็กไม่เคยเลยอ่ะแล้วเด็กก็จะรู้จักเองว่าตัวเองเมื่อได้ยินคำว่า how are you ต้องตอบอย่างไร
เท่าที่อาจารย์ไปดูงานจากเมืองนอกมาเยอะเนี่ยมาเล่ากับให้เพื่อนครูคนไทยเนี่ยฟังว่าเขามีจุดเด่นอะไรอาจารย์ได้
ห้องเรียนเขาโอเคมีนักเรียนแค่ยี่สิบสองคน เขาง่ายกับการจัดกลุ่ม เขาสามารถที่จะสอนเด็กแบบจี้เป็นรายบุคคลได้เลยเอ็กเซนหรือว่ากิจกรรมเขาเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งของเขาเนี่ยจะโอเคเด็กจะได้สิ่งที่เรียนรู้นี่เยอะเลยเขาจะมีแผนกทำสื่อเขาจะมีแผนกซีดีเขาจะมีแผนกอะไรที่ support ครูตลอดเวลาครูเนี่ยมีหน้าที่สอนอย่างเดียวนำสื่อต่างๆมาสู่นักเรียนอย่างเดียวแล้วก็ดูแลการให้นักเรียนมีทักษะฟังพูดอ่านเขียนครบถ้วน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะ มีความสุขกับการสอนแล้วก็ผลประสิทธิภาพในการสอนเนี่ยก็ชัดเจนมากกว่าของเรา
อืม มีอะไรจะแนะนำเพื่อนครูคนอื่นไหมครับที่จะ ที่จะทำผลงานวิทยาฐานะอย่างที่อาจารย์ทำเนี่ยต้องรวบรวมอะไรลำบากไหมครับ
ทำหลักจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องการทำวิทยาฐานะถ้าเรามุ่งหวังว่าทำเพื่อเพื่อได้รับเงินประจำตำแหน่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องทำเพื่อนักเรียนจริงๆนะคะทำเพื่อนักเรียนจริงๆไม่ว่าจะทุกเรื่องในเรื่องของการดูแลเรื่องพฤติกรรมเรื่องของการทำแบบฝึกหัดหรือทำ สื่ออะไรให้นักเรียนทำอะไรทุกอย่างที่นักเรียนทำที่เรานำสู่เด็กเนี่ยและให้เด็กทำขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเก็บรวบรวมเป็นผลงานทางวิชาการได้หมดเลยขอให้นักเรียนทำจริงๆเราสอนแต่ละครั้งแต่ละเรื่องแต่ละคาบเนี่ยให้เขามีผลงานออกมา ให้มีชิ้นงานมี portfolio ออกมาแล้วแล้วมันก็จะเป็นผลงานเราเองค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องศึกษาเยอะๆอ่านเยอะๆว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเด็กแล้วเด็กได้อะไรแล้วนำเข้าทฤษฎีเข้ามาผนวกกันมันก็จะเป็นผลงานเราไปได้เอง
Student Voice สัปดาห์นี้ถึงคิวของน้องๆจากโรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครที่จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการสอบโอเน็ตเรามาดูกันสิคะว่าน้องๆเขาเข้าใจเรื่องของการสอบโอเน็ตดีแค่ไหนและตอนนี้มีการเตรียมตัวในการสอบโอเน็ตอย่างไรกันบ้างแล้วค่ะ
ครับผมภัคพงศ์ศรีเจริญนะครับ มาจากโรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆ เกี่ยวกับ เรื่องของการสอบโอเน็ตนะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการสอบโอเน็ตครับ
ก็คิดว่าโอเน็ตมันก็ ทำให้เหมือนแบบเรารู้อะค่ะว่าเราจะถนัดด้านไหน
ก็คิดว่ามันเป็นวิชาที่อาจจะบอกได้ว่าความสามารถเราของแต่ละวิชาเป็นยังไงอะค่ะ
โอเน็ตก็ทำทำให้เรารู้รู้ได้หลาย ๆ อย่างเรื่องแต่ละวิชาของเราอะค่ะ ค่ะก็มีการศึกษาค่ะว่าแบบว่าโอเน็ตนี้คืออะไรเราต้องสอบยังไงบ้างค่ะมีวิธีการที่จะเตรียมตัวยังไงอะค่ะ
คิดว่าสมัยนี้มันเป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะยุ่งยากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมๆนะครับทำให้เราต้องปรับตัวและเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ เปลี่ยนการรับรู้ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับโอเน็ตและการสอบนะครับ ตอนนี้สำหรับการเตรียมตัวผมเริ่มที่แก้การไปเรียนพิเศษเพิ่มมากกว่า เพื่อสะสมความรู้ไว้ ไว้ใช้อีกทีตอนม หก นะครับ
โอเน็ตตอนนี้มันเหมือนจะยุ่งยากขึ้นนะครับ แต่ผมก็มีวิธีของผมก็คือไปเรียนพิเศษที่อื่นครับ แต่ส่วนมากก็ตั้งใจเรียนในห้องอะครับ
ผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องสอบ แต่ว่าในเมื่อมันออกมาแล้วเราก็ต้องพยายามปรับตัวแล้วก็ตั้งใจฟิตซ้อมอ่านหนังสือสอบเพื่อสอบให้ได้ครับ
คิดว่า โอเน็ต มัน คือจะบอกว่าไงคือมันบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วเราจะสอบมันไปเพื่ออะไรถ้าต้องสอบจริงๆก็น่าจะต้องเตรียมตัวครับเพราะมันเป็นอนาคตของเราก็อยากจะฝากว่ามันมีคนไม่เข้าใจอยู่ก็เยอะมากอะครับก็อยากจะฝากให้ช่วยทำความเข้าใจให้คนพวกเนี้ยให้เขารู้ว่ามันจะสอบไปเพื่ออะไรสอบทำไมแล้วมันเอาไปใช้อะไร
ครับทั้งหมดที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆโรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเกี่ยวกับเรื่องของการสอบโอเน็ตนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สทศตรวจเยี่ยมสนามสอบ เอ็น เน็ต สทศจัดสอบด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรียบร้อย มีผู้เข้าสอบรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แปดหมื่นห้าพันแปดสิบห้า คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย เก้าหมื่นแปดพันห้าสิบหก คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กพิเศษที่มีสิทธิสอบ เอ็น เน็ต เช่น พิการทางสายตารวม สามสิบสี่ คนโดยจัดสอบ ห้า สาระการเรียนรู้ประกอบด้วย สาระความรู้พื้นฐาน สาระการพัฒนาสังคม สาระทักษะการเรียนรู้ สาระการประกอบอาชีพ และสาระทักษะการดำเนินชีวิต ประเมินเบื้องต้นผู้ศึกษาในระบบกศน ยังเป็นกลุ่มที่ได้คะแนนภาษาอังกฤษในเกณฑ์ต่ำประมาณร้อยละยี่สิบ ขณะที่ทักษะการดำเนินชีวิตได้คะแนนสูงประมาณร้อยละแปดสิบ ซึ่งสทศ จะนำผลการสอบที่ได้ไปจัดทำการประเมินผล เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนต่อไปสพฐมอบโล่โรงเรียน อี พี ดีเด่น ดรเบญจลักษณ์น้ำฟ้า รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน อี พี เอ็ม อี พี Open House สองพันสิบสอง Get Set for ASEAN Schedule พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการโรงเรียน English Program และ Mini English Program ภาคกลางและภาคตะวันออก มอบโล่เกียรติยศให้กับโรงเรียนศูนย์ประสานงาน สี่ ภูมิภาค และโรงเรียนประธานโซนสี่โรง โดยมีดรวัฒนาพรระงับทุกข์ ผู้อำนวยการสถาบันภาษาอังกฤษ สพฐ พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนในสังกัดสพฐ ให้การต้อนรับ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน นนทบุรี คัดตัวแทนนักเรียนไทยแข่งโอลิมปิกหุ่นยนต์ การแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รอบชิงชนะเลิศประเทศไทย ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา นอกจากจะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และออกแบบเทคโนโลยี การนำความรู้เกี่ยวกับแมคคานิกทางกลศาสตร์ และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มาบูรณาการกับสาระวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ศิลปะ และสาระวิชาอื่นๆ ยังเป็นการคัดเลือกเพื่อหาตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์โลก ดับเบิลยู อาร์ โอ สองพันสิบสอง World Robot Olympiad สองพันสิบสอง กลางเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ประเทศมาเลเซีย มติกคส.ปรับวิธีการเลื่อนวิทยาฐานะให้มีความหลากหลาย นายสุชาติ ธาดาธำรงเวช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาหรือกคส.ว่า ในการประชุมหารือ ได้มีมติให้ปรับวิธีการเลื่อนวิทยาฐานะให้มีความหลากหลาย และมุ่งเน้นให้ใช้ผลสัมฤทธิ์จากการสอนในชั้นเรียน มากกว่าการทำรายงานการวิจัยแต่เพียงอย่างเดียวโดยเกณฑ์การประเมินได้แบ่งออกเป็นสองแนวทางได้แก่ การประเมินครูและผู้บริหาร ซึ่งการประเมินครูนั้น หากจะให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ควรประเมินจากสาขาวิชาที่เป็นผู้สอน ซึ่งจะทำให้ครูมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ จากนั้นจะมีการสอบสมรรถนะเพื่อวัดระดับวิทยาฐานะ และจะนำไปรวมกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนในทุกชั้นเรียนที่สอน ทั้งนี้ หากผู้บริหารต้องการประเมินโดยใช้เกณฑ์ของครูก็สามารถทำได้ หากมีการสอนในชั้นเรียนด้วย ทปอ.มีมติเลื่อนปฏิทินแอดมิชชั่นกลางที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.มีมติเลื่อนปฏิทินการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อสถาบันอุดมศึกษาในระบบกลาง การรับนิสิตนักศึกษาหรือแอดมิชชั่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเลื่อนการเปิดภาคเรียนของสถาบันอุดมศึกษาเป็นช่วงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน เพื่อให้สอดคล้องกับประเทศในกลุ่มอาเซียน ส่วนสถานศึกษาในสังกัดสพท.ไม่เลื่อน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเผย อาจส่งผลกระทบต่อนักศึกษาคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์ที่จะมาฝึกสอนในโรงเรียนสังกัดสพท.ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาย่อยที่ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องไปหาวิธีการแก้ไขปัญหาต่อไปเอาละค่ะ ก็คงได้เห็นกันแล้วนะคะว่าความยากง่ายในการเตรียมความพร้อมในการทำข้อสอบเป็นอย่างไร นักเรียนทุกคนก็จะต้องตั้งใจทำข้อสอบกันนะคะ เพราะว่าผลการทดสอบดังกล่าวจะนำไปใช้วัดผลระดับประเทศ ซึ่งจะต้องการความแม่นยำอย่างมากเลยค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการส่งข้อความนะคะ หรือแสดงความคิดเห็นสามารถส่งมาได้ทางช่องทางต่างๆ ทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์ อี เอ็ม ตามด้วยข้อความ ส่งมาที่หมายเลข สี่แปดเก้า ศูนย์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  และช่องทางทาง Facebook เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช thinkplusteacher ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ